ดิฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่ามันเกิดขึ้นจริง เมื่อคืนนี้นั่นดูอยู่คือ มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่คุณอ่านเจอในหนังสือประวัติศาสตร์ฟุตบอล ไม่ใช่เรื่องที่คิดว่าจะได้เห็นกับตาตัวเองในยุคนี้ Sextuple หรือว่า 6 แชมป์ไปในเดียว ปารีสแซงต์แชร์แมงทำได้สำเร็จแล้วค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2025 และเมื่อคืนที่โดฮาประเทศกาตาร์ภาพประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นจริง ๆ
ค่ะ
หลังจากการต่อสู้ 120 นาทีที่มันบีบหัวใจมากกับฟลาเมงโก
สุดๆ เลยค่ะ แล้วไปตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษที่แบบเหลือเชื่อมากๆ
ครับ
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 6 ที่ชื่อว่า FIFA Intercontinental Cup ก็ถูกต่อจนเต็มภาพสมบูรณ์
ซึ่งการคุยกันวันนี้ของเราเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้มาแค่รายงานผลว่าใครยิงตอนไหนหรือฉลองแชมป์กันยังไง
อืม
แต่เราจะเจาะลึกลงไปในแก่นของความสำเร็จครั้งนี้เลย อะไรคือพิมพ์เขียวเบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
การที่ PSG เปลี่ยนจากทีมที่เน้นซูเปอร์สตาร์มาเป็นทีมที่เดินด้วยระบบของลุยส์เอนริเก้เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงในสนามกันแน่
น่าสนใจมาก
เราจะขยี้เส้นทางทั้ง 6 แชมป์วิเคราะห์การตัดสินใจสำคัญสำคัญที่เปลี่ยนโฉมหน้าสโมสรไป จนถึงสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของพวกเขาด้วย
ข้อมูลเราแน่นแน่นอนค่ะวันนี้ เราจะคุยกันให้ลึกทุกแง่มุมเลย ทั้งแท็กติกในสนาม การซื้อขายที่พลิกเกม ไปจนถึงสภาพจิตใจของทีม เพื่อหาคำตอบว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ความสุดยอดของคำว่า Sextuple
ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลยในโลกฟุตบอล
ไม่ปกติจริง ๆ
การคว้า 6 แชมป์ในปีปฏิทินเดียวมันคือความสมบูรณ์แบบที่จับต้องได้ มันหมายความว่าคุณต้องเป็นทีมที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องในทุกรายการที่ลงแข่ง
ทุกรายการเลย
ทั้งในประเทศ ทวีปและระดับโลก ก่อนหน้านี้ในประวัติศาสตร์มีแค่ 2 ทีมที่ทำได้
ค่ะ
คือบาร์เซโลนาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาปี 2009 ที่มีเมสซี่เป็นศูนย์กลาง
อืม
กับบาเยิร์นมิวนิกของฮันซี่ฟลิกในปี 2020 ที่มีระบบ pressing อันดุดัน
ค่ะ คือระดับตำนานทั้งนั้น
ถูกต้องครับ การที่ PSG ก้าวเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ มันคือการประกาศศักดาว่า พวกเขาไม่ใช่แค่ทีมเศรษฐีอีกต่อไป แต่เป็นมหาอำนาจของวงการอย่างแท้จริง
ถ้าให้ไล่เรียงกันแบบชัดๆ นะคะ 6 ถ้วยในปี 2025 ของ PSG ก็คือเปิดปีด้วย Trophée des Champions ในเดือนมกราคม ต่อด้วยการปิดจ็อบคว้าแชมป์ลีกเอิงฤดูกาล 2024-25
ครับ
จากนั้นเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งการกวาดแชมป์เลย เริ่มจากกุปเดอฟรองซ์วันที่ 24 และตามด้วยถ้วยที่ทุกคนรอคอยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันที่ 31
อืม
พอเปิดฤดูกาลใหม่ก็ประเดิมด้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพวันที่ 13 สิงหาคม และล่าสุดเมื่อวานนี้ FIFA Intercontinental Cup เราย้อนกลับไปที่จุดไคลแม็กซ์แรกของปีกันก่อนดีกว่าค่ะ การปิดฤดูกาล 2024-25 ที่มันสมบูรณ์แบบจริง ๆ ในถ้วยกรุ๊ปเดอฟรองก์นัดชิงวันที่ 24 พฤษภาคม พวกเขาเจอกับสตาร์ดเดอแรงและก็คุมเกมได้หมดจดชนะไป 3-0
ครับ
จาก 2 ประตูเร็วของแบรดลีย์บาโคลา แล้วอาชรัฟฮาคิมิก็มาปิดกล่องตั้งแต่ครึ่งแรกเลย
เกมนั้นเป็นเหมือนการอุ่นเครื่องชั้นดีเลยล่ะครับ
อุ่นเครื่องเหรอคะ
แต่บทพิสูจน์ที่แท้จริงที่ยกระดับทีมชุดนี้ขึ้นไปอีกขั้น คืออีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา
อ๋อ
วันที่ 31 พฤษภาคม นัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เจอกับอินเตอร์มิลาน
ใช่ค่ะ
ทีมที่ระบบเกมรับแข็งแกร่งมาก ทุกคนคาดว่ามันจะเป็นเกมที่อึดอัด
คิดว่าจะ 1-0 อะไรแบบนั้น
อาจจะตัดสินกันด้วยประตูเดียว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย
มันคือการถล่มทลายเลยก็ว่าได้ จบเกมด้วยสกอร์ 5-0
ครับ 5-0
เป็นสกอร์ที่ขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกยุคใหม่ ดิฉันยังจำภาพได้ติดตาเลย ฮาคิมี่ยิงนำตั้งแต่นาทีที่ 12
ครับผม
แล้วจากนั้นก็เป็นโชว์ของเหล่าดาวรุ่ง เดซิเรดูเวยิง 2 ลูก ควิชา ควารัสเคเลียที่เล่นได้โดดเด่นมากก็บวกเพิ่มอีกลูก และปิดท้ายด้วยเซนนี่มายูลู เด็กจากอะคาเดมี่
สิ่งที่น่าทึ่งในเกมนั้นไม่ใช่แค่สกอร์นะ แต่มันคือวิธีการเล่นต่างหากครับ
ยังไงคะ
ลุยส์ เอนริเก้วางหมากมาเพื่อทำลายระบบของอินเตอร์โดยเฉพาะเลย พวกเขาใช้การ pressing สูงที่ชาญฉลาดมาก
อ๋อ
มี pressing trigger หรือตัวกระตุ้นการ pressing ที่ชัดเจนคือเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลถูกส่งไปที่วิงแบ็กของอินเตอร์ มิดฟิลด์ของ PSG อย่างวิทินยากับดูเอจะพุ่งเข้าบีบทันที
อืม
ตัดทางเลือกในการจ่ายบอลและบังคับให้เกิดความผิดพลาดในแดนอันตราย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ประตูแรกกับประตูที่ 2 เกิดขึ้นจากรูปแบบนี้เลย มันไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัว แต่มันคือการรื้อถอนระบบคู่แข่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
นั่นหมายความว่านี่คือชัยชนะของแท็กติกอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ
และการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกของสโมสร มันยังปลดล็อกอะไรหลาย ๆ อย่าง พวกเขาเป็นทีมที่ 2 จากฝรั่งเศสที่ทำได้ต่อจากมาเซยในปี 1993
ครับ
และที่สำคัญคือมันคือ Continental Treble ครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วย
ถูกต้องครับ และจุดนี้เองคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในเชิงปรัชญาของสโมสร
จุดเปลี่ยนเลย
หลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จ บอร์ดบริหารกับลุยส์เอนริเก้ก็เห็นตรงกันว่า เส้นทางที่ถูกต้องไม่ใช่การทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์อีกต่อไป แต่คือการสร้างทีมที่แข็งแกร่งด้วยระบบที่ชัดเจน
อืม
พวกเขากล้าที่จะเดิมพันกับอนาคต
การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันชัดเจนมากในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนเลยนะคะ มีการตัดสินใจที่น่าประหลาดใจหลายอย่างเลยทีเดียว
ใช่ครับ การตัดสินใจที่เสียงดังที่สุดคือการปล่อยตัวจานหลุยจี้ดอนนารูมาผู้รักษาประตูระดับโลก
อันนี้ช็อกมากค่ะ
แล้วไปดึงลูคัสเชวาลีเอมาจากลีลแทน หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงปล่อยมือหนึ่งทีมชาติอิตาลีไป
ใช่ค่ะ ทำไมคะ
คำตอบมันอยู่ในระบบของเอนริเก้ครับ เขาต้องการผู้รักษาประตูที่เล่นบอลกับเท้าได้ดีเยี่ยม ออกมาตัดบอลนอกกรอบเขตโทษได้เหมือนเป็นสวีเปอร์อีกคน
อ๋อ
ซึ่งชวาลีเอตอบโจทย์ตรงนี้มากกว่า ในขณะที่ดอนนารุมาเด่นเรื่องการเซฟบนเส้นประตู แต่ไม่เข้ากับสไตล์การตั้งรับด้วยแนวรับที่ดันสูงของทีม
แล้วก็มีการเสริมทัพในแนวรับด้วยอิลเยซาบานายี จากบอร์นมัธซึ่งก็เป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์โมเดิร์นอีกคนที่เด่นเรื่องการพาบอลขึ้นมาจากแดนหลังเพื่อเริ่มสร้างเกมรุก
ครับ
มันเหมือนกับการเลือกจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นให้เข้ากับภาพใหญ่ที่วาดไว้ ไม่ใช่แค่การเลือกชิ้นที่สวยที่สุด
นั่นคือหัวใจเลยครับ ทุกการเคลื่อนไหวมีเหตุผลเชิงแท็กติกรองรับ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ทีมมาก่อนปัจเจกบุคคล
อืม
และปรัชญานี้ก็ถูกทดสอบทันทีเมื่อเปิดฤดูกาล 2025-26
เริ่มด้วยเกมยูฟาซูเปอร์คัพวันที่ 13 สิงหาคมที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ซึ่งเป็นเกมที่ไม่ง่ายเลยนะคะ พวกเขาโดนสเปอร์สู้แบบไม่กลัวเลย
ใช่ครับ
จบ 120 นาทีเสมอกัน 2-2 ต้องไปดวลจุดโทษตัดสิน
และการชนะจุดโทษในวันนั้นมันแสดงให้เห็นถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งของทีมชุดใหม่นี้ด้วย
ค่ะ
มันไม่ใช่ทีมที่เปราะบางเหมือนในอดีต ที่พอเจอกดดันแล้วจะยุบ
อืม
แต่เป็นทีมที่เชื่อมั่นในตัวเองและเพื่อนร่วมทีม ซึ่งเป็นผลโดยตรงมาจากการสร้างทีมเวิร์กที่เข้มข้นขึ้น พอผ่านบททดสอบนั้นมาได้ โมเมนตัมมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
แล้วถ้ามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของทีมนะตอนนี้นะคะ ในลีกเอิง แม้จะอยู่อันดับ 2 แต่ก็ตามหลังจ่าฝูงอย่างล็องแค่แต้มเดียว
ครับ แค่แต้มเดียว
ฟอร์มในบ้านยังไร้พ่าย แต่ที่น่าสนใจคือแพ้นอกบ้านไปแล้ว 2 นัด จุดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันบอกว่าระบบของเอริเก้ที่เน้นการครองบอลและเพรสซิ่งสูงเนี่ย มันจะทำงานได้สมบูรณ์แบบที่สุดเวลาเล่นในบ้าน
อ๋อ
ที่มีสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย แต่พอไปเล่นเกมเยือนที่เจอแฟนบอลกดดัน หรือเจอทีมที่วางแผนมาเล่นเกมรับลึก แล้วโต้กลับเร็ว ก็ยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นเกมรุกก็ยังน่ากลัวมาก 16 นัดในลีกยิงไป 35 ประตู
โห
ถือว่าดุดันที่สุดในลีกเลยครับ
ส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะแชมป์เก่า สถานการณ์ในรอบลีกเฟสก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ดีมากครับ
ผ่าน 6 นัดมี 13 คะแนน และที่น่าสนใจคือ ดาวซัลโวของทีมในรายการนี้ กลายเป็นมิดฟิลด์อย่างวิตินยาที่ยิงไปแล้ว 4 ประตู
นี่เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ของการเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
ในยุคก่อนเราจะคาดหวังประตูจาก 3 ประสานในแดนหน้า แต่ตอนนี้ทุกคนในทีมมีส่วนร่วมกับการทำประตู
จริงด้วย
วิตินยาถูกปรับบทบาทให้มีอิสระในการสอดขึ้นไปในกรอบเขตโทษมากขึ้น เขากลายเป็นอาวุธลับที่คู่ต่อสู้จับทางได้ยาก
อืม
มันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของระบบที่เอนริเก้สร้างขึ้น
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงไฮไลท์สำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เมื่อวานนี้ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย FIFA Intercontinental Cup ที่โดฮา
ครับ
เกมกับฟลาเมงโกมันตึงเครียดมากจริงๆ PSG นำก่อนจากควารัสเกเลียในนาทีที่ 38
ครับผม
แต่ฟลาเมงโกก็สู้ยิบตาแล้วมาตีเสมอได้จากจุดโทษของจอร์จินโยในครึ่งหลัง
และในเกมนั้นก็มีเรื่องน่ากังวลเกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
คืออาการบาดเจ็บของอีคังอินในนาทีที่ 31
น่าเป็นห่วงมาก
เขาเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาซ้ายจนเล่นต่อไม่ไหว ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป ซึ่งการเสียผู้เล่นตัวสร้างสรรค์เกมไปแบบนี้ ในช่วงเวลาสำคัญ มันคือความท้าทายที่หนักหนาสำหรับทีมในสนามเลย
แต่ในวิกฤตก็มักจะมีฮีโร่ถือกำเนิดขึ้นมาเสมอ และสำหรับเกมเมื่อวานคนคนนั้นคือผู้รักษาประตูมือสอง ที่ชื่อแมตเวย์ซาโฟนอฟ
ใช่เลยครับ ซาโฟนอฟได้โอกาสลงเล่นเพราะเชเวริเย่มือหนึ่งยังไม่ฟิตเต็มร้อย
ค่ะ
นี่คือการลงเล่นในเกมนัดชิงที่มีความกดดันมหาศาล และเขาก็ไม่ได้ทำให้ทีมผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลย
ตลอดทั้งเกมเขาเซฟลูกสำคัญสำคัญได้หลายครั้ง แต่ที่มันกลายเป็นตำนานก็คือช่วงดวลจุดโทษตัดสิน
มันคือปรากฏการณ์จริง ๆ ค่ะ
ซาโฟนอฟเซฟจุดโทษติดต่อกัน 4 ครั้งรวด
ไม่น่าเชื่อครับ
เขาปัดลูกยิงของซาอูล ญีเกส เปโดร เลอา เปเรรา และลุยส์ อารูโจ คือเซฟทุกคนที่ยิงมา
ทุกคนเลย
ทำให้ PSG ที่ยิงเข้าแค่ 2 คนจากวิตินยากับนูโน เมนเดส พลิกกลับมาชนะไป 2-1 คว้าแชมป์ที่ 6 ไปครองอย่างเหลือเชื่อ ชัยชนะครั้งนี้มันบอกอะไรได้มากกว่าแค่เรื่องโชคช่วยนะครับ
ค่ะ
มันคือบทพิสูจน์ของปรัชญาสโมสรอีกครั้ง การที่ผู้รักษาประตูมือสองที่ถูกดึงเข้ามาเพื่อเป็น backup สามารถก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ในเกมที่สำคัญที่สุดของปีได้
อืม
มันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของการเลือกผู้เล่น และความลึกของทีมที่พวกเขาสร้างขึ้นมา
จริงค่ะ
ซาฟูนอฟอาจจะไม่ใช่ชื่อที่โด่งดัง แต่เขาคือคนที่ถูกเลือกมาเพราะเข้ากับระบบ และเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมสำหรับเวทีนี้
สรุปแล้วปี 2025 คือปีแห่งประวัติศาสตร์ของ PSG อย่างแท้จริง การกวาด 6 แชมป์คือการตอกย้ำว่าวิสัยทัศน์ใหม่ของสโมสรมันได้ผล และส่งพวกเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกฟุตบอลได้สำเร็จ
แต่แน่นอนว่ายิ่งขึ้นสูงความท้าทายก็ยิ่งมากขึ้น
แน่นอนค่ะ
ตอนนี้พวกเขากำลังเจอกับบททดสอบที่แท้จริง นั่นคือวิกฤตนักเตะบาดเจ็บ
อืม
ไม่ใช่แค่อีคังนีนที่เพิ่งเจ็บไป แต่ยังมีรายงานว่ากัปตันทีมอย่างมากินยอสก็เจ็บจากเกมนัดชิงเมื่อวานเหมือนกัน
โอ้โห
รวมกับผู้เล่นคนอื่น ๆ ที่เจ็บอยู่ก่อนแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่จะวัดความสามารถในการบริหารจัดการทีมของลุยส์ เอนริเก้ และขนาดทีมที่พวกเขาสร้างมาว่ามันดีพอที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้หรือไม่
และโปรแกรมข้างหน้าก็ไม่มีเวลาให้หายใจเลยนะคะ
ไม่มีเลยครับ
วันที่ 20 ธันวาคมนี้ต้องเจอวองเดฟองเนฟุตในเกมกุปเดฟรองส์จากนั้น 4 มกราคมมีปารีสดาร์บี้กับปารีส FC
ครับ
และที่เดือดที่สุดคือวันที่ 8 มกราคม ต้องทำศึกเลอคลาสสิกกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างโอลิมปิกมาเซย
โอ้โห
ในนัดชิงโทรเฟ่เดอะแชมเปี้ยงอีกครั้ง มันคือบททดสอบต่อเนื่องแบบ non-stop เลย เป็นปีที่น่าทึ่ง และกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างยิ่ง แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ปี 2025 ก็ได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของปารีสซังต์แชร์แมงไปเรียบร้อยแล้ว
นะผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
การเปลี่ยนผ่านจากยุคที่ใช้เงินซื้อซูเปอร์สตาร์มาสู่การสร้างเครื่องจักรที่เดินด้วยระบบ มันพิสูจน์ตัวเองแล้วด้วย 6 แชมป์ แต่ตอนนี้เครื่องจักรที่ว่ากำลังเผชิญกับวิกฤตชิ้นส่วนสำคัญ บาดเจ็บพร้อมกันหลายชิ้น
อืม
คำถามคือ เครื่องจักรที่ถูกสร้างขึ้นอย่างปราณีตนี้ จะสามารถรักษาความยิ่งใหญ่ต่อไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ หรือว่าปี 2025 ที่เราเพิ่งได้เห็น เป็นเพียงพายุที่สมบูรณ์แบบ perfect storm ที่เกิดขึ้นได้แค่ครั้งเดียว และไม่สามารถหวนคืนมาได้อีก นี่คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของยุคใหม่ของ PSG ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ